พวกที่ห้าพวกนี้คือพวกเออเขาบอกว่า openness to experience คือพวกนี้จะเปิดรับใจกว้างนะจะเปิดรับสิ่งแปลกใหม่นะคะจะเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงแล้วก็อยากรู้อยากเห็นเออเจอมากเนี่ยถ้าไปทำงานเป็นพวกนักสำรวจนะคะหรือเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะนักคอมพิวเตอร์เนี่ย จะดีหรือเป็นพวกช่างยนต์กลไกอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้จะเป็น จะเป็นอะไรที่ เอ่อถ้าทำด้านนี้นะคะจะมันจะตรงกับบุคลิกภาพบุคลิกภาพของเขานะคะเป็นพวกที่มีแบบแผนแล้วก็จะอยู่ในในกรอบในกฎเกณฑ์มีวินัยในตัวเองนะคะ ยิปเขาบอกว่าบุคลิกภาพของคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่คือบาง บุคลิกภาพบางอย่างเนี่ยเราจะรู้ว่าฉันมีบุคลิกภาพแบบเนี้ย นะคะแต่เขาเรียกพวกนี้คือเอ่อ concept นะคะเอ่อ self self concept คือเรารู้ว่า เรามีบุคลิกภาพแบบไหน นะคะแต่ มันแบบหนึ่งว่าเอ่อ real self คือเป็นบุคลิกภาพที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราแต่บางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าเรามี นะคะ กับอีกอันหนึ่งคือ ideal self คือเป็นบุคลิกภาพที่เราอยากจะเป็นเป็นความใฝ่ฝันของเราสมมุตินะสมมุติว่าเอ่อ self concept ของเราเรามีความรู้สึกว่าฉันเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเวลาประชุมทีไรเนี่ยไม่ค่อยกล้าออกความคิดเห็น แต่ real self ของเขาลึกๆเนี่ยเขาเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความคิดนอกกรอบแต่เขาไม่กล้าที่จะแสดงความคิดนั้นออกมาเพราะเขาไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แต่ ideal self ของเขาคือเขาอยากที่จะเป็นคนที่กล้าแสดงออกแล้วก็ออกความคิดเห็นนะคะเนี่ยเอ่อถ้ายิ่ง real self กับ ideal self ของเราเนี่ยมันต่างกันมากเท่าไหร่เนี่ยเราต้องออกแรงมากในการที่จะพัฒนาตัวเอง นะคะถ้ามัน เหมือนกับเรามีความฝันว่าเราอยากจะกล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมนะแต่เรา เรา ไอ้ตัวตนที่เรารับรู้ว่าเราไม่กล้าเนี่ย เราต้องพัฒนาตัวเองแต่กว่าที่จะไปถึง บุคลิกภาพที่เราใฝ่ฝันได้เนี่ยบางทีมันต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะคะแต่ถ้า real self ของเราเนี่ยเรามีต้นทุนดีอยู่แล้วเช่นเรามีแนวคิดดีๆอยู่แล้วนะคะเราอ่านหนังสือเยอะ เรามีมุมมองดีๆเยอะนะคะจากการได้ฟัง จากการไปศึกษาอะไรอย่างเงี้ย การที่จะไปพัฒนาตัวเองไปถึง ideal self เนี่ยก็ไม่ยาก แต่ถ้าเราไม่มีต้นทุนตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องออกแรงเยอะหน่อยอันเนี้ยเห็นเห็นภาพไหมคะว่าบุคลิกภาพมันมันก็สำคัญ คราวนี้เรื่องของความฉลาดทางอารมณ์นะคะเออก่อนที่จะไปถึงความฉลาดทางอารมณ์ลองทุกคนนั่งใกล้กับคนที่รู้จักกันดีไหมคะ รู้จักกันไหมคะ ลองลองมีกระดาษเปล่ามาลองเขียน หน่อยได้ไหมว่าบุคลิกของตัวเองเป็นยังไง เขียนบุคลิกของตัวเองอะค่ะ สักสามสามถึงห้าข้อ ลองเขียนมาว่า เราเป็นคนยังไงนะคะลองนั่งนึกดู มองออกมารู้ไหมคะว่าตัวเองเป็นคนยังไง ลองลองดูเนาะ
คนสวย อืม เป็นคนสวยมองรู้เลย อืม
ไปมาจะมาหาคนหน้าเดิมๆ นะคะ รู้ไหมคะว่าเอาเอ่อ self concept ของตัวเองว่าตัวเองเป็นคนยังไงนะคะ แล้ว แลกกระดาษกับคนข้างๆต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักดีนะที่เขารู้จักเราดีอ่ะถ้าคนข้างๆไม่รู้จักเดินไปหาใครก็ได้ที่เป็นเพื่อนที่เราคิดว่าเขารู้จักเราดีลองให้เขาเขียนได้ไหมคะว่า เราเป็นคนยังไง คนข้างๆก็ได้ค่ะให้เขาเขียนต่อต่อจาก เอ่อสิ่งที่เราเขียน ดูซิมันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างไหม นะคะลองแลกกันเอาไปให้ใครก็ได้ พอดีเวลาไม่มากถ้าเวลามากเนี่ยจะให้ วาดรูปนะแล้วก็ มันจะมีกิจกรรมบางอย่างแต่ตอนนี้ไม่ต้องค่ะ วาดรูปตัวเองวาดรูปตัวเอง ค่ะ ลองลองให้เพื่อนเขียนนะคะ ว่า มีไหมคะ ผู้ไหนเสร็จมั่งผู้ไหนเสร็จมั่งบอกบอกยกมือด้วย อ่ะเอามาคู่นี้แหละ <laughs> ไหนลองบอกสิว่าบุคลิกภาพที่เป็น self concept ของตัวเองมีอะไร
ความเสียเหรอคะ ใจร้อนค่ะ ตรงไปตรงมา แล้วก็รักเพื่อน
รักเพื่อนเออสิ่งที่มองเห็นของเขามีอะไรคะ
ก็มีใส่ใจคนรอบข้างค่ะแล้วก็เป็นคนช่างสังเกตแล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจเร็ว
แล้วสิ่งที่เพื่อนเห็นเนี่ยทราบไหมคะว่าเรามีตรงนี้ด้วย มีแต่คิดไม่ออก เนี่ยค่ะเขาบอกว่า อ่ะเดี๋ยวลองอีกคู่หนึ่ง คราวนี้เอาใครดี เอาผู้ชายมั่งอ่ะ ไม่เสร็จไม่เป็นไรค่ะ เอา เอาคู่นี้ แลกกันหรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้แลกเลยครับ
ยังไม่ได้แลกเหรอเอาคนไหนแลกคู่นี้แลกแล้วใช่ไหม อ่ะไหนลองบอกบอกทีสิ อะไรที่มันเขียนตรงสดๆตรงนี้เลยเหรอ
จริงใจ
ของใครจะของตัวเองอ่ะจะเอา
จริงใจ
มีใครเสร็จคะอันนี้เสร็จไหม เสร็จไหมคะหรือกลัวเพื่อนรู้ว่า บุคลิกเป็นยังไงไม่เป็นไรค่ะเขาบอกว่าบุคลิกของคนเราเนี่ยจริงๆเขาบอกว่ามันมีอยู่สี่ช่องนะคะที่เขาเรียกว่า Johari Window นะคะ J O H A R I แล้วก็ Window ที่แปลว่าหน้าต่างนะเขาบอกว่า ช่องแรกเนี่ยคือสิ่งที่เรารู้ นะคะคนอื่นก็รู้ด้วยว่าฉันเป็นคนไงเออฉันเป็นคนโผงผาง พูดเนี่ยพูดไม่ค่อยคิดหรอกนะคะคนรู้ ช่องต่อมาช่องที่สองคือสิ่งที่ ฉันไม่รู้แต่คนอื่นรู้ นะคะคือบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นคนอย่างนี้ เออปากร้ายแต่ใจดีแต่คนที่สัมผัสเราเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเธอเนี่ยเป็น เป็นคนอย่างนี้นะโดยที่เรายัง เราเป็นคนอย่างนี้เหรอ นะคะอันเนี้ยคือสิ่งที่เรารู้เราไม่รู้แต่คนอื่นรู้ช่องที่สามคือสิ่งที่เอ่อ คนอื่นเรารู้แต่คนอื่นไม่รู้นะคะมันเป็นบุคลิกภาพที่แบบว่าฉันจะแสดงเฉพาะที่บ้านหรือแบบว่าคือมันเป็นเหมือนกับอาจจะใช้กลไกทางจิตอันนี้มันค่อนข้างลึกลงไปแต่ฉันรู้แล้วว่าฉันน่ะเป็นคนอย่างนี้แต่เวลาอยู่สังคมในในอีกภาพหนึ่งเนี่ยเพื่อนรอบข้างเนี่ยไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นอย่างนี้นะคะช่องสุดท้ายคือเขาก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้บางทีมันจะมีเอ่ออะไรอะแบบทดสอบบางอย่างที่มัน สามารถที่จะวัดสิ่งลึกๆของเราออกมาได้นะคะอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ไม่ได้บอกคืออย่างเอ่อเรื่องของ สิบหก พี เอฟ เนี่ยเขาจะใช้ทดสอบแบบเวลาคนมาทำงานเนี่ยนะคะมันจะมีบุคลิกภาพสิบห้าด้านแล้วก็มีบุคลิกภาพใหญ่ๆอีกแปดด้านนะคะซึ่งตรงนี้มันมีหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดข้อแล้วพอ ออกมาคิดคะแนนเนี่ยนะคะเข้าโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีวัดนั่นด้วยวัดเออว่าคนนี้แกล้งตอบดีเกินไปเปล่าคนนี้แกล้งตอบแย่ไปหรือเปล่านะคะตรงมันจะเขาเรียกว่า fake good fake bad นะคะมันจะมีวัดตรงนี้ด้วยนะเวลาคนตอบเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าที่เราตอบให้ดีหมดเลยแต่ปรากฏว่ามันไม่ผ่านนะคะเพราะว่าเออมันจะมี fake good ออกมาสูงมากนะคะมันมีการแปลงคะแนนมีอะไรเยอะแยะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นแบบทดสอบทางจิตวิทยาอีกระดับหนึ่งที่จะวัดได้บุคลิกภาพคนได้ตรงพอสมควรนะคะ หรือการวาดรูปเนี่ย